วันนี้นะคะเราจะมาลองใช้รูปเรขาคณิตนะคะ สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมที่เราเคยสร้างครั้งที่แล้ว มาออกแบบลวดลายให้สวยงาม โดยบล็อกที่เราจะใช้ก็เหมือนเคยนะคะบล็อกแรกคือบล็อก Event นะคะ กลุ่มบล็อกที่ชื่อว่า Motion กลุ่มบล็อก Control แล้วก็บล็อก Pen นะคะ ซึ่งรอบนี้เราไม่ต้องแอดนะคะ เพราะเรายังไม่ได้ปิดโปรแกรมออกไปนะคะ เริ่มกันเลยนะคะบล็อก Event ก่อนเลยนะคะ When flag click ทุกครั้งที่เราสร้างนะคะ เราต้องใช้ปุ่มนี้นะคะคำสั่งนี้ จากนั้นก็ไปที่บล็อก Pen นะคะ ใช้ Erase All นะคะ ก็คือลบทั้งหมดที่เคยสร้างมาแล้ว แล้วก็ Pen Down นะคะสั่งให้ปากกาใช้ปากกาวาดนะคะ ไปที่ Motion บล็อกที่ชื่อว่า Motion นะคะ Go to นะคะ x ศูนย์ y ศูนย์นะคะ ไปที่ตำแหน่งพิกัด x y ศูนย์นะคะ x ศูนย์ y ศูนย์ จากนั้นใช้คำสั่งนะคะในบล็อก Control ก็คือเราจะใช้คำสั่ง repeat นะคะ repeat ใช้ซ้อนกันนะคะ ตัวเลขนะคะ เราจะใช้สองลองเติมสองลงไปก่อนนะคะ ส่วนข้างใน repeat ข้างในนะคะ จะใช้เลขสี่ จากนั้นบล็อก motion นะคะคำสั่ง move นะคะ move ไปหนึ่งร้อย step นะคะ แล้วก็ turn right นะคะ เลี้ยวนะคะเลี้ยวขวานะคะ เก้าสิบ สังเกตจะใส่ turn right ที่คำสั่ง repeat ข้างนอกนะคะ แต่ตรงนี้ใช้เป็น สิบห้า ดีกรีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วลองดูผลงานโดยการคลิกธงนะคะ จะได้รูปสี่เหลี่ยม คราวนี้ถ้าเราจะเพิ่มเติมความสวยงาม ใส่ตัวเลขนี้เข้าไป จาก repeat สองเป็น repeat ยี่สิบสี่นะคะ ลองดูค่ะ เป็นไงบ้างคะ รูปภาพประกอบด้วยรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ยี่สิบสี่ รูป หมุนไป สิบห้า องศานะคะ คราวนี้ถ้านักเรียนอยากใช้รูปอื่นๆที่เราเคยสร้างมาประกอบเป็นรูปภาพที่สวยงาม เช่นในหนังสือก็ลองปรับเปลี่ยนแล้วก็ลองทำดูว่าเราจะเปลี่ยนมุมเลขตรงไหนตัวเลขเท่าไหร่นะคะ ลองทำดูนะคะ